ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่ชานชาลาแล้วนะคะสำหรับรอรถไฟไปสถานีพญาไทเดี๋ยวเราจะไปลงพญาไทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะไปลงพญาไทแล้วก็ต่อ บี ที เอส ไปลงสยามกันนะคะไปแล้วบายตอนนี้นะคะเรากับเพื่อน เราก็ได้ถึงเออสถานีพญาไทแล้วนะคะเราก็จะต่อต่อ บี ที เอส ไปลงเลยนะ
ไปลงสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ
โอเคเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวไปเจอกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแบบหน้าหอศิลป์แล้วเว้ยแต่คือ มันปิดทุกคน นี้เราจะเปลี่ยนแผนนะคะทุกคนตอนนี้เราจะเปลี่ยนแผนเราจะไป เราจะไปที่ไหนนะเนม
เราไปที่สวนหนึ่งร้อยปีจุฬาค่ะทุกคน
โอเคค่ะเราจะเปลี่ยนแผนไปที่นั่นกัน <laughs> ทุกคนมันปิดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะไปเลย
ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของของเนมอะไรอ่ะ
คัตสึยะสันนอก
อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะลืมแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เออตอนนี้เราก็กินข้าวที่ เอ็ม บี เค เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสยามดิสกับสยามสแควร์วันนะคะ เราจะมาดูกันว่า เราจะไปสวนร้อยปีจุฬายังไงเดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
ค่ะทุกคนตอนนี้เมื่อกี้เราก็เดินเล่นทั่วสยามหมดแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เออสวนจุฬาร้อยปีใช่ไหมเออใช่ทุกคน <laughs> ตอนนี้เราจะกำลังไปขึ้น บี ที เอส ใช่ไหมแล้วก็ไปลงสถานีอะไรนะ
ศาลาแดง
เออศาลาแดงแล้วก็เราก็ต้องไปต่อ เอ็ม อาร์ ที อีกนะคะเออ เดี๋ยวจะถึงแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะไปกันเลย
우리 둘 만나고 헤어지는 모든 일들이 어쩌면 어린애들 놀이 같아. 슬픈 동화 속에 구름 타고 멀리 나르는 작은 요정들의 슬픈 이야기처럼 그런.
ตอนนี้เราก็ถึงสวนอุทยานร้อยปีจุฬาแล้วนะคะคือเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ เราอ่านในกระทู้ว่ามันสามารถเดินมาได้จากอะไรนะ เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหม
จากเอ็ม อาร์ ที เดินมาได้เลยแบบเดินเรื่อยๆแล้วก็จะถึงค่ะทุกคนแต่ว่า
แต่ว่าเราต้องนั่งวินต่อมาสามสิบบาทค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไง ท้องฟ้ากับหญ้า เข้ากันเข้ากันบรรยากาศดีดีเราก็เดินมาถึงสวนตรงข้างบนแล้วนะคะ ที่ให้สำหรับนั่งแล้วก็ถ่ายรูป ตอนนี้เราก็มาทำการ กางเต็นท์เอาไม่ใช่ <laughs> เราได้มาทำการปูผ้าแล้วก็ ซื้อคงซื้อเค้กมาจากที่สยามแล้วก็มานั่งกินชมวิว ใครอยากมานะคะ ก็สามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ อย่าเชื่ออะไรนะ อย่าเชื่อ
พันทูค่ะกะทิพันทู
กระทิพัน กระทูพันทิป อย่าไปเชื่อกระทู้พันทิปมากนะคะ เพราะว่ามันอาจจะหลอกเรา คือเรา search map ดีกว่านะคะ แล้วก็ไปถามทางคนแถวๆนี้เอาได้นะคะ